อ่าฮะตัวนี้รักเพื่อน อยากแก้แค้นให้เพื่อน ปาสอง ได้สาม หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก มาที่ Termcodgame Termcodgame รับเติม CP Call of Duty ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ ตอนนี้ทางร้านจัดโปรลด 50% ด้วยนะครับ รีบไปจัดด่วนๆ ราคาดีมาก แล้วก็อย่าลืมตอนใช้บริการใส่โค้ด TGHAWKEZ ด้วยนะครับ ได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะ นอกจาก Call of Duty เนี่ยก็มีเกมอื่นอีก มีทั้งเกม Free Fire ROV Valorant Overwatch อัปเดตซีซั่น5เข้าเกมแล้วนะครับ เติมผ่านร้าน Termcodgame ได้ราคาถูกกว่าเติมเองเช่นเคยนะครับ ตัว Black Sale เนี่ยถูกกว่าเติมเองเกือบ 300 บาทเลยนะครับ ใครสนใจติดต่อได้ที่ Termcodgame เติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผม กลับมากับเกมที่เรารักสักทีนะครับ วันนี้ผมมากับซีซั่น5กลาง patch นะครับ เป็น patch กลางซีซั่นที่เพิ่งเข้ามาเลย ปืนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่ได้ buff ใน patch กลางซีซั่นนี้นะครับ มันมีชื่อว่า Bal 27 นั่นเองนะครับเอาจริงๆปืนนี้นะผมชอบตั้งแต่มันเข้ามาแล้วนะ รูปทรงแม่งเท่ดีนะครับ คือผมไม่รู้เป็นไรตั้งแต่ภาค Modern Warfare 3 เข้า Warzone เนี่ย พวกปืนใน Battle Pass เนี่ยแม่งไม่ค่อยมีกระบอกไหนสวยๆเลย มาดูของแต่งที่ผมใช้ในคลิปนี้กันก่อนนะครับ กระสุนนะครับ 60 นัด แล้วก็สต็อกตัวนี้ช่วยคุมปืนได้ดีมากๆนะ กันคลิกบวกเยอะมาก optic นะครับ MK3 ตัวดีตัวเดิม Barrel เป็น Crown S3 Barrel นะครับ muzzle ใส่เป็น Komodo Heavy นะครับ ตัวนี้ช่วยแนวนอนได้ดีมาก แล้วการที่ผมไม่ได้เล่น Resurgence นานนะรู้สึกว่าโหคนเดี๋ยวนี้คนแม่งแบบเล่นเป็นกันหมดเลย เล่นตึงกันทุกคนเลยนะครับ ก็มาดูว่าตานี้เนี่ยจะผ่านการตึงของห้องนี้ไปได้หรือไม่นะครับ เราไปต่อกับ Resurgence กันครับผม Here we go วัยรุ่นโหมดอะไรไม่รู้ Supreme Resurgence นี้ patch กลางซีซั่นเข้าพอดีนะครับ เราก็แวะมากับเกมที่เรารักนิดนึง อ๋อ ของ drop ตามแมตช์คือ loadout เลยเหรอ แล้วมาจากไหนวะ ซื้อ AR มาก่อน มาแล้วปืนหน้าปกเรา อย่าลืมเก็บ scope นี่เสียงตรงไหนวะ เฮ้ยเจอละ เจอคนยิงเพื่อนเราละ มาแบบนินจา นินจาได้หนึ่ง ทำไมมีเสียงคนอยู่ข้างล่างแบบเหมือนกำลังจะปีนแต่มันไม่ได้ปีน อ้าวไวป์เลย ไปกันต่อ อุ้ย จ้าหน้าเลยนี่จังหวะนี้ ทำไมแมปนี้มันดูคนเล่นตึงๆมันเป็น Battle Royale เหรอไม่ใช่ Resurgence เหรอ Resurgence ดิ Resurgence เปล่าวะทุกคน Resurgence ดิ ใช่ไหม ปึ๊บ ลาด ขึ้นบนต่อ อุ้ย หวานเจี๊ยบเอาตัวหลังกันเหรอตัวหน้าไปก่อน ตัวหลังเป็นเพื่อนเรา ตัน นิดเดียว ไม่มีระเบิด เฮ้ย โอ้โหเป้าไปที่หัวแล้วแต่เลือดไม่พอว่ะ เวกเตอร์คริหัวเข้าไป ไปกันต่อ มีตรงเมตาไม่รู้นะครับแพทเพิ่งเข้าวันนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วทำไมโดนกู คุณเป็ดล้าน ทำไมคุณถึงเลือกผม ในการรับ damage ปึ๊บ เหมือนมีอีก reloading เฮ้ยตูด เกือบแตก โหดาดฟ้าแน่นอนทรงนี้เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เสียงใครมันมามั่วผมไม่รู้ ผมไปมองอีกทางเฉยเลยเมื่อกี้ ไม่งั้นได้แล้วตัวนี้ อุ้ยสไนเพื่อนผมดังจัง ตกใจสไนเพื่อน ปาสอง ได้สาม
Remaining operators from that squad. Hunt them down.
Fully functional.
Confirmed, and we located the rest.
เพื่อนไปไหนวะ
Down. Marking the rest of them.
Reloading ขวามีเฮ้ยขวาทำอะไรอะ ไหนวะ หลังลงตัวหนึ่ง ไปไหนเพื่อน โดน วิ่งอย่างงั้น Reloading โอ้ตัวนี้รักเพื่อน สุดยอด
Target down. Marking the rest of them.
ตัวนี้ก็รักเพื่อน สุดยอด
Confirmed, and we located the rest of them.
ไปกันต่อ
Squad's in the safe zone. Gas is inbound.
อ่าฮะตัวนี้รักเพื่อน อยากแก้แค้นให้เพื่อน ไปกันต่อ
Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
ตัวนี้รักเพื่อนเปล่า รักเพื่อน <laughs> รักเพื่อนทุกตัว เฮ้ย ตัวนี้ก็โดน ตัวนี้ฟรี ปืนเราแรงกว่า อ่านแพทมาครับ ปืนนี้ได้บัฟ ทางใต้วะ เฮ้ย เอากดผิด เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย รั่วเลย เฮ้ย อะไรวะน่ะ หนังแขก อันนี้เคยดูหนังแขกเปล่า เคยดูหนังแขกเปล่า เฮ้ย ไอตัวหลังก่อแตกนี่ไม่ใช่ตัวนี้ เฮ้ยยิงมาหน่อยดิเพื่อน โอ้โห กูจะรู้อ่ะ ผมเหงาอยู่คนเดียวข้างบน แม่งมีอยู่สองตัว มันซิ่งใส่ผมอยู่คนเดียว เพื่อนกู มันเรียกว่าตาบอดเรียกว่าอะไรจังหวะนี้ ปรับ ปืนโหลดฉันมา ปึ๊บ reload กันเลยจังหวะนี้
Anyone got mid-cal rounds?
โอ้ยแม่งเกาหลังกูอีกแล้ว นายซื้อ หลังกูพุนหมดละ ยิงซะ ปึ๊บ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 โห มาร์กอะไรเต็มหมดเลยแต่มองไม่เห็น
Resurgence has been deactivated. This is the end game.
Come to me.
ไปดีกว่า กรัมตูมีไม่ไป ดื้อ นายเป็นใคร
Requesting close air. Target marked.
น็อกไปหนึ่ง เพื่อนกูแตกเบิด
Nine left. Keep the pressure on.
Hostile airstrike near your location.
แอร์ไทยอย่าทะลุ
No longer active.
Buy me, please.
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
หาตังค์ไม่ได้เลย เดบรา
Being tracked by an enemy squad. Evade and survive.
ยังตรึง
Four remaining.
Fuck.
Papa. Buy, buy, buy. You can buy. Go to the zone. Yes.
Gas is moving.
Target area marked. You're cleared hot. Enemy precision airstrike. Find cover.
Copy. Longbow 3-1 on approach. Strike in. Enemy soldier incoming. Keep your eyes up for prime contract. Got more fun for your bang. Solid work evading the enemy.
Damn, bruh.
Advise you head to the safe zone. You got a lot of ground to cover.
Friendly mortar strike on the way. Good as new.
Has closed.
วู้ฮู
Heading to locate.
้
That's how it's done.
Moving.
ตึงจ้าตอนนี้ GG 20 คิว